ฟังมาสองสามวันแล้วเนี่ยวาระของรัฐบาลคืออะไร อันนี้ไงวาระของก้าวไกล คือเรามีวาระของเราเมื่อเราเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกก็ดีเราก็มีวาระ แต่ถ้าเกิดเราเป็นรัฐบาลของเราเราก็มีวาระของเรา เพราะว่าถ้าเกิดรัฐบาลไม่มีวาระมันก็มันก็ไปเรื่อยๆไม่มีไม่มีทิศทาง ก็เลยอยากจะโชว์ว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นระเบิดเวลาด้วยเป็นศักยภาพด้วยเนี่ยมันตรงใจกับที่ประชาชนคิดไว้ในใจเขาหรือเปล่า เราอันนี้ก็คือจะได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกันในวันนี้ด้วย แล้วก็เป็น Policy Fest ครั้งแรก เดี๋ยวก็คงจะมี Policy Fest ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
มีคนคิดว่าจะเป็นการจัดเพื่อทิ้งทวนหรือว่าใช้งบประมาณก่อนที่พรรคจะโดนยุบอีกไม่นานนี้อะไรจริง
ยังยังยังสู้คดีเต็มที่อยู่ครับ เราไม่ตีตนไปก่อนไข้แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันครบหนึ่งปีพฤษภาคมเลือกตั้ง มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับกับไม่ว่าจะยุบไม่ยุบถามกับมีประชุมประชามติวันที่สิบแปดบ้างสิบเก้าบ้างบางคนก็จะบอกว่าตรงกับเป็นวันที่ยุบพรรคผมก็ยังต้องเตรียมตัวอภิปรายประชามติอภิปรายงบประมาณแผ่นดินทำหน้าที่ทุกวันให้ดีที่สุดอยู่แล้วไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำให้เสียสมาธิในการทำงาน แล้วก็ไม่เคยเอามาปนกันอยู่แล้วครับ
วันนี้ครบรอบสิบปีสลายการชุมนุมคนเสื้อแดง คุณพิธามีอะไรอยากจะสื่อสารไหมหรือว่าเหตุผลที่จัดจัดวันนี้ตรงกับเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองมีนัยยะอย่างไร
คือคือเดือนพฤษภาคมนี่เป็นเดือนที่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยเยอะ ถ้าไปจัดวันที่ ยี่สิบสอง ก็จะตรงกับวันรัฐประหารอีกเป็นต้น แต่สำหรับคำถามแล้วเนี่ยวันที่ สิบเก้า ตอนนี้หัวหน้าพรรคไม่อยู่ในการแถลงข่าววันนี้ก็เพราะว่าไปแสดงความอาลัยแล้วก็แสดงความเคารพกับผู้ที่สูญเสียไปเมื่อ สิบเก้า พฤษภาคม ห้าสาม ตอนที่มีการกระชับพื้นที่แน่นอนว่าหนึ่งในเรื่องของ ถ้าครบหนึ่งปีเลือกตั้งตอนนี้เราพูดเรื่องการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตตอนการเมืองดีก็มีเรื่องเกี่ยวข้องแบบนี้กับคืนความยุติธรรมให้กับคนสูญเสียของพี่น้องเสื้อแดงเมื่อปี ห้าสาม ด้วยนะครับก็ ทำให้คุณชัยธวัฒน์หัวหน้าพรรคไม่ได้อยู่ที่นี่ในช่วงเช้าเพราะว่าไปอยู่ที่วัดปทุมตอนนี้ครับ
คุณพิธาคะพูดถึงพูดถึงคุณพิธาครับคลิปครบรอบ เลือกตั้งหนึ่งปีเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคือมันก็มีการดึงความรู้สึกของคนที่เคย หวังแล้วก็เคยมองว่าประเทศขยับไปข้างหน้า แล้วก็มีการเปรียบเทียบว่าหนึ่งปีแล้วประเทศก็ยังอยู่ตรงนี้เราทำคลิปนั้นมาแล้วก็สื่ออารมณ์นั้นออกมา ต้องการที่อยากจะสื่อ เรื่องของการทำงานของรัฐบาล
ครับก็เป็นเป็นภาพสะท้อนจากพี่น้องประชาชนว่าภายในหนึ่งปีแล้วจริงๆแล้วมันก็มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาได้หลายอย่าง มีทั้งงบประมาณที่เป็นจำนวนมากใช่ไหมครับงบประมาณหนึ่งปีนี้ก็สามล้านล้านถึงแม้ว่าเพิ่งจะเข้ามามันก็ใช้ทำอะไรได้หลายอย่างแต่ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนมันยังแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่า แน่นอนว่าจะเป็นการเตือนรัฐบาลอย่างที่ผู้สื่อข่าวถามแต่ในขณะเดียวกันก็จะได้สร้างความหวังใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนว่ามันยังมันยังมีโอกาสที่ยังจะ แก้ไขปัญหาได้และสามารถที่จะกลับมาสู่การเลือกตั้งได้ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งอบจก็สามารถที่จะเอาความหวังแบบทั้งประเทศที่เคยมีเนี่ยไปอยู่ในจังหวัดของท่านได้ผ่านการเลือกตั้งอบจ กุมภาที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ
พิธาครับเรื่องคดียุบพรรคตอนนี้ศาลขย ยายเวลาของศาลครั้งสุดท้าย สิบห้า วัน
ครับ
พรรคก้าวไกลพร้อมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เตรียมรับมือกับการวินิจฉัยของศาล
ครับตอนนี้เอกสารก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับแต่ว่าที่ต้องขอขยายหลายครั้งหน่อยเนี่ยก็เพราะว่าการเพราะว่าอันที่หนึ่งคดีมันโทษรุนแรง อันที่สองเนี่ยข้อกล่าวหาเยอะนะครับเป็นร้อยกว่าหน้าอันนี้ไม่ได้เอาความลับมาเผยนะครับเพราะว่าถ้าไปดูใน บี บี ซี ก็ก็เห็นแล้วว่า บี บี ซี ข่าวก็บอกมาแล้วว่าเอกสารร้อยกว่าหน้าคราวนี้ในการต่อสู้เนี่ยมี มาตราเก้าสิบเอ็ดกับเก้าสิบสองปนกันเยอะ แล้วก็ต้องใช้หลักฐานจากภายนอกนะครับต้องใช้หลักฐานจากภายนอกคราวนี้ตอนที่ขยายครั้งแรกครับมันติดช่วงสงกรานต์พอดีเกือบสิบวันเพราะฉะนั้นจะไปที่อัยการอัยการก็ปิดจะไปที่ศาลศาลก็ปิดเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขยายขอขยายเพิ่มอีกสองรอบรอบละสามสิบวันแต่ศาลท่านให้มาสิบห้ากับสิบห้าเพราะฉะนั้นวันที่สองที่จะถึงนี้ก็คงต้องยื่นคำต่อสู้แล้วซึ่งตรงนี้ก็เท่าที่ผมเช็คครั้งสุดท้ายก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
จนถึงตอนนี้เนี่ยคำชี้แจงคำอธิบายทุกอย่างที่เราได้ ยื่นให้กับศาลเนี่ยยังมั่นใจไหมคะว่า เรา
สองเรื่องนะครับอันนี้ก็คือ คำข้อกล่าวหาหรือ accusation เนี่ยไม่เหมือนตอนมกรามีมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมมากขึ้นตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับที่จะต้อง อธิบายในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างผมก็ยังคิดว่าการต่อสู้คดีหรือว่าแนวการต่อสู้คดี ของวันที่สามสิบเอ็ดมกรากับ กับการที่จะถึงเนี่ยมันก็แตกต่างกันไม่เหมือนกันแต่ว่าเราก็พร้อมแล้วครับ
ได้มีการเตรียมตัวเตรียมของเตรียมใจไว้บ้าง
การการเป็นนักการเมืองเตรียมใจตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้หมดแน่แน่นอนว่าเราอย่าเอา เวลาไปกังวลมากมากจนเกินไปกับสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็ทำสิ่งที่อยู่อยู่ต่อหน้าปัจจุบันตอนนี้ให้ให้ดีที่สุดเท่าที่เต็มเท่าที่จะทำได้ตอนนี้ก็เดี๋ยวมี Policy Fest แล้วก็มีเดินทางไปเกาหลีใต้ แล้วก็สิบแปดมีอภิปรายประชามติผมก็จะอภิปรายแล้วก็ถ้าเกิดงบประมาณก็ยังก็ยังจะอภิปรายก็ยังทำหน้าที่เหมือนทุกวัน เห็นเห็นใครบอกว่าโอ้ยถ้าเกิดมันวันที่สองบวกลบคูณหารถ้ามันเป็นวันพุธก็สองบวกเจ็ด สองบวกเจ็ดไปเรื่อยๆมันจะตรงกับวันที่เป็นวันอภิปรายงบประมาณหรือเปล่าพิธาจะอภิปรายหรือเปล่าหรือว่าจะต้องโดนโดน โดนตัดสิทธิ์วันนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นผมก็ไม่เห็นจะเกียรติสนใจอะไรเลยผมก็เตรียมอภิปรายต่อไปแค่นั้นเองครับ
พักสำรอง
ยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดถึงเรื่องนั้นครับตอนนี้ขอโฟกัสในเรื่องการต่อสู้คดีก่อน
เดี๋ยว
ยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดถึงตรงนั้นนะครับขอเวลาเดี๋ยว
ค่ะก็แต่ว่า
ให้ ให้ชวนฟังชัยธวัฒน์พูดอนาคตการเมืองปิดท้าย
ด้วยความมีประสบการณ์ ด้วยการมีประสบการณ์กับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยคือยังไงเสียก้าวไกลก็ไม่พลาดเรื่องที่จะแบบเออเตรียมความพร้อมเตรียมสรรพสิ่งไว้รอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เหมือนที่ช่องแปดถามเมื่อกี้ก็คือต้องเตรียมไว้ทุกสถานการณ์นะครับ
ยังมั่นใจไหมคะหากมีการ อีกหนึ่งสมาชิกจะบอกว่าจะไปด้วยกันหมด
มั่นใจครับ
กระแสกระแสว่าอาจจะลงแล้ว
ครับครับก็มั่นใจเต็มที่ครับก็คือต้องทำทุกอย่างที่จะที่จะทำให้คนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะไปอยู่ด้วยกันไม่ใช่แค่ คนที่รอดไม่รอดนะผมก็ยังคิดว่ายังสู้เต็มที่อยู่ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนก็น่าจะยังได้ไปต่อถ้าเราได้อธิบายให้ให้ฟังถึง ความตั้งใจแล้วก็ในเรื่องของข้อกฎหมายว่าเราไม่มีเจตนาล้มล้างการปกครองการล้มล้างการปกครองคือการทำรัฐประหารการร่วมมือกับรัฐบาลต่างประเทศการแยกแผ่นดินหรือการเปลี่ยนรูปแบบการปกครองอันนี้คือการล้มล้างผมก็ยังยืนยันแบบนั้นว่าว่าสิ่งที่พวกเราทำมีมีเจตนาดีเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันทุกสถาบันในประเทศไทยผ่านนิติรัฐนิติธรรมแล้วก็ความศรัทธาที่มีให้กันต่อกันซึ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคนที่จะพูด ให้พี่น้องสาธารณชนแล้วก็สื่อมวลชนฟังให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งก็คือคุณชัยธวัฒน์นะครับการปาฐกถาในช่วงสุดท้ายของ Policy Fest วันนี้ว่าอนาคตการเมืองไทยแล้วก็ทุกคำถามเมื่อกี้ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วก็อนาคตของพรรคก้าวไกลก็จะผ่านการปาฐกถาก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นในตอนเย็นนี้ครับ
พี่ทิมคะเรากังวลว่าจะซ้ำรอยโดนดูดสสไปเหมือนครั้งที่แล้ว
ผมฟังแต่ยังไม่เชื่อนะครับก็ไม่ได้ว่าไม่ไม่ไร้เดียงสาจนไม่รู้ว่าบางพรรคอยากจะได้ไปเพื่อที่จะให้มีตัวโควต้าสสเยอะเอาไว้ต่อรองครม.หรืออาจจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นในช่วง สองสามวันที่ผ่านมาก็รับฟังไว้ทุกเรื่องแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการบ่อนเซาะทำลายความเชื่อมั่นของพรรคในช่วงที่มันแย่อยู่แล้วแน่นอนว่าผมก็เตือนกับ เตือนผ่านคุณชัยธวัฒน์นะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็เตือนกับคุณชัยธวัฒน์แล้วก็ผมก็ช่วยกันพูดบอกว่าแน่นอนว่าเราฟังซึ่งกันและกันแล้วก็ฟังแต่ยังไม่เชื่อแต่ว่า เราไม่ล่าแม่มดหรือไม่กล่าวหาว่าเธอใช่ไหมที่อย่างนั้นเธอไม่ใช่ที่เป็นอย่างนั้นเพราะมันก็จะยิ่งทำให้ไอ้ความเชื่อมั่นมันหายไปและการดูดมันก็จะง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอทั้งสสทุกคนทีมงานพรรคทุกคนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เอาใจช่วยพรรคก้าวไกลอยู่ให้เข้มแข็งหนักแน่นนะครับในอุดมการณ์แล้วก็ถามตัวเองบ่อยๆว่ามาเป็นนักการเมืองทำไมแล้วมาเป็นสสพรรคก้าวไกลทำไมครับ ครับโอเคนะครับแล้วเจอข้างในครับขอบคุณมากครับ
พี่ทิมขึ้นเลยไหม ขึ้นเลย
หมายถึงว่าขึ้นคนแรกจะเวลากี่โมง
พยานในคดีเนี่ยเพิ่มเติมมีใครบ้างคะน่าจะให้ที่เอ่อคดีของคุณทักษิณ
อันนี้ตอนยุบพรรคเนี่ย